สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม เบียร์ KB DIY ทำเองได้ก็ทำเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืนกาวนะครับ เป็นปืนกาวที่ไม่ต้องใช้สายไฟนะครับ เป็นปืนกาวที่ไร้สายใช้พลังงานจากถ่านขนาด 1.5 โวลต์นะครับ 4 ก้อน ผมซื้อมาจากร้าน Mr.DIY ประมาณ 129 บาทครับ เห็นว่า มันน่าสนใจดี ผมก็เลย อยากจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูครับ เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยก็มี ปืนกาวที่เป็นแบบใช้สายอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่ามันเริ่มจะเกะกะแล้วสมัยนี้ก็คือ อุปกรณ์ช่างไร้สายเนี่ยมัน ก็มีเยอะแยะมากมายครับ สมัยนี้เขาก็ใช้กันไร้สายกันอย่างแพร่หลายแล้ว ผมก็เลยคิดว่าผมควรจะเปลี่ยนอุปกรณ์ช่างของผมเนี่ยจากที่ใช้สายให้เป็น ไร้สายค่อยๆเปลี่ยนไปทีละตัวครับ ตามงบประมาณที่เรามี ส่วนตัวนี้เป็นปืนกาวที่ผมไปเจอมา ก็คือเป็น ปืนกาวของยี่ห้อกาวเทคนะครับ จะใส่แท่งกาวขนาด 7 ถึง 7.5 มิลลิเมตรได้นะครับ เป็นไฟกระแสตรง 6 โวลต์ 10 วัตต์นะครับ ใช้ถ่าน 1.5 โวลต์ 4 ก้อนนะครับ เรามาดูฟีเจอร์ของปืนกาวอันนี้ดีกว่า ก็คือเขาบอกว่าอุณหภูมิคงที่ ใช้ได้ยาวนาน แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 5-8 นาทีนะครับ ในการที่พอเปิดเครื่องปุ๊บใช้เวลา 5-8 นาที ถึงแล้วมันถึงจะร้อนนะครับ พลังงานเสถียรอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็อันนี้ก็คือ ด้านหน้านะครับ นี่ก็คือด้านหลัง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า นี่ครับ เขาก็แถมไอตัวนี้ น่าจะเป็นตัวฐาน ที่เอาไว้ใส่ตรงด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของปืนกาวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ก่อน ปึ๊บ เอาไว้วางเวลาแบบเราใช้งาน เราอยากจะพัก ปืน เพราะว่าตรงปลายส่วนนี้เนี่ยมันจะร้อนอยู่ เราก็วางอย่างนี้ได้ครับ โอเค อันนี้ก็คือ มาดูรอบๆเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ Happy Boy ปืนกาวรุ่นนี้เป็นรุ่น GT 12204 นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิด แน่นหนาครับ สัมผัส หยาบๆแน่นรู้สึกดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูปืนกาวไอ อันเก่าของผม อันนี้คือปืนกาวตัวเก่านะครับ ที่ผมใช้อยู่ใช้มานานมากแล้ว ตัวนี้จำได้ว่าซื้อมาถูกๆครับ ราคาถูกเหมือนกัน แต่ว่าก็ใช้ได้โอเคครับ แต่ว่าสายมันสั้น ผมก็เลยจะเปลี่ยนสายใหม่แล้วจะเปลี่ยนเป็นแบบไร้สายแล้ว ตรงนี้ก็มาดูต่อครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มกด ด้านข้างตรงนี้เป็นที่ใส่แบตนะครับ ก็ตรงฐานใส่แบตก็จะมีบอก บวกลบบวกลบนะครับ โอเค เดี๋ยวมา ลองเปิดใส่ถ่าน แล้วก็เดี๋ยวลองจับเวลาดูนะครับว่าระหว่างที่เปิดเครื่องแล้วเนี่ย มันจะใช้เวลากี่นาทีในการทำความร้อนไอ้แท่งกาวนะครับ โอเค อันนี้ผมใส่ถ่านก่อน ใส่ถ่านก็คือสไลด์ครับ สไลด์มาด้านหน้าปุ๊บ มันก็จะเป็น ร่องใส่ถ่าน เดี๋ยวผมเอาถ่านมาใส่ก่อน นี่คือถ่านที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ โอเค เป็นถ่านใหม่ทั้งหมดนะครับ ลองใส่กันเลย ดันเข้าไป โอเคครับ ใส่ง่ายครับ ไม่ได้ใส่ยากอะไร โอเค จับถนัดมือดีครับ เหมาะมือทีเดียว โอเค ทีนี้ผมจะลองมา ใส่แท่งกาว แล้วก็เดี๋ยวจะลองติด เดี๋ยวจะลองติดไอแผ่นอะคริลิกใส2แผ่นนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ไหม เหมือนใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า อันนี้เป็นแท่งกาวขนาด7มิลนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองใส่เลย ปึ๊บ ตอนใส่ต้องกดปืนมาเล็กน้อยนะครับ โอเค ผมเปิดเครื่อง เดี๋ยวขอจับเวลาก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องแล้วจับเวลาดูว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ ปึ๊บ ตอนเปิดเครื่องไฟจะมีสถานะแสดงนะครับ เป็นสีแดง โอเค ตอนนี้ เท่าที่ผมสัมผัสได้ อุ่นนะครับ ปลายปืนจะรู้สึกอุ่นๆ ผ่านไป1นาทีนะครับ ผมรู้สึกร้อนแล้ว ผมลองกดดูมันจะออกไหม ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักหน่อย โอเคครับ ตอนนี้ผ่านไป2นาทีแล้ว เดี๋ยวผมจะลองกดดูอีกรอบนะครับ ว่ามันจะ ออกมาหรือยัง ยังนะครับ ตอนนี้ยัง แต่ผมรู้สึกร้อนแล้วตอนนี้ ตรงปลายปืน เริ่มร้อนแล้วครับ โอเค เดี๋ยว3นาที เดี๋ยวมาลองดูกันครับ โอเคครับ 3นาทีแล้ว เดี๋ยวลองดู3นาที เห็นไหมครับ เริ่มออกมาแล้วครับ แสดงว่าใช้เวลาประมาณ3นาที ก็เริ่มใช้งานได้แล้วครับ ตอนนี้ผมคิดว่าใช้งานได้แล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะหยุดเวลาไว้นะครับ ประมาณ3นาที 4นาทีครับ ใช้งานได้ โอเคครับ ทีนี้ผมจะลองมา เอาตั้งไว้ก่อนนะครับ ผมจะลองมาติดแผ่นอะคริลิกใส2แผ่นนะครับ ดูซิว่าจะใช้งานได้ไหม โอเคครับ เพื่อนๆสุดยอดไปเลยครับ ใช้งานได้ตอนนี้ผมจะปิดไว้ก่อนนะครับ จะปิดเครื่องไว้ก่อน โอเค ติดได้สวยงามครับ เหมือนปืนกาวปกติทั่วไปเลยครับ สุดยอดมากไม่ต้องมีสาย น้ำหนักก็ดีด้วย ถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนปืนกาวที่ตอนนี้ใช้สายอยู่ แล้วเปลี่ยนเป็นไร้สายก็ ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ อยู่ที่ร้าน Mr.DIY นะ เท่าที่ผมไปซื้อมา โอเค สวยงามมากครับ ใช้ได้ สุดยอดครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ